แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ยายใส่น้ำผึ้งนะคะยายไม่ใส่น้ำตาล ทำกินค่ะถ้าสุกแล้วเรียกว่ามะม่วงหาว ยายก็จะแตะไปนะคะ
ใช่
ใช้แตะเอา เพราะว่ายายนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะที่สี่กับใบที่สาม เหลือใบที่หนึ่งกับใบที่สอง เป็นสีฟ้ามันเสร็จรอบที่สอง ยายก็ไม่รู้หาจนเหนื่อยนะคะแสบตาไม่สามารถที่จะเอาเม็ดมันออกได้ <laughs> ไม่มีปัญญาชัดเจนเนาะก็ไม่ชัดเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันลางมากสีฟ้าฟ้ายายมองไม่เห็นเราหายากแสนยากก็มีแต่โปรไฟล์เด้อพี่น้องจักมันเป็นอหย่าง นางสาวคนที่รับเขามาเนาะยายว่ามีแต่โปรไฟล์สวยๆสวยด้วยเสร็จนะคะยายก็จะเอาไปต้ม ต้มใส่เกลือนิดหน่อยนะคะชิมตามรสชาติตามที่เราชอบ ถ้าสุกแล้วเรียกว่ามะม่วงหาว ยายก็จะแตะไปนะคะ
ใช่
ใช้แตะเอา เพราะว่ายายเป็นชื่อที่เขาตั้งมาเนาะเป็นชื่อแต่โบราณถ้าเป็นลูกที่ ยังไม่สุกเขาเรียกว่า มะนาวโห หายังไงก็ไม่มีพอดึงสมออกมาจากนามสกุลมาใส่ชื่อ อย่าง บางทีเนี่ย คำว่าสมนะคะ ไปอยู่กับนามสกุลก็มีเออเข้ามาอีก ยายก็จะค่อยๆแตะไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ เข้ามาอีก ยายก็จะค่อยๆแตะไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
แล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ยายใส่น้ำผึ้งนะคะยายไม่ใส่น้ำตาล ทำกินค่ะทำไปเลยใครๆเขาก็อยากจะทำกัน ถึงดูไม่ได้ก็ดูคือเก่าแหละหาจนเจอนั่นแหละ ทำดีที่สุดเราหายากแสนยากก็มีแต่โปรไฟล์เด้อพี่น้องจักมันเป็นอหย่าง นางสาวคนที่รับเขามาเนาะยายว่ามีแต่โปรไฟล์สวยๆสวยด้วย ยายก็ต้องเตะเอาถามว่าทำไมยายไม่ปั่นปั่นไม่ได้นะคะ ถ้าเราปั่นเนี่ย เม็ดนะคะ มันสุกแล้ว กินแล้วทำให้หลับฝันดีอาจารย์เพิ่นว่า <laughs> ยายก็ต้องเตะเอาถามว่าทำไมยายไม่ปั่นปั่นไม่ได้นะคะ ถ้าเราปั่นนี่ เม็ดนะคะกรอกขวดเสร็จก็จะมาแอปอัปเดตให้เพื่อนๆลูกๆน้องๆหลานๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะยายใส่เกลือกับน้ำผึ้ง นี่ก็เก็บยังไม่หมด เก็บมาแล้วแต่ข้างหลังก็สุกเราหายากแสนยากก็มีแต่โปรไฟล์เด้อพี่น้องจักมันเป็นอหย่าง นางสาวคนที่รับเขามาเนาะอย่าว่ามีแต่โปรไฟล์สวยๆสวยด้วยยาวก็หา อยู่นั่นแหละออกจากคลิปเดียวก็จะไปเจอ ไปเจอ ไลฟ์สดนะคะนะคะ แต่ไม่มีคลิป ไม่มีคลิปบางคนมีคลิป ก็จะมีแต่เรียว ไม่มีคลิป สวัสดีค่ะ ยายแตะมะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงหาว มะม่วงหาวเพราะว่ากรอกขวดเสร็จก็จะมาแอปอัปเดตให้เพื่อนๆลูกๆน้องๆหลานๆ ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะยายใส่เกลือกับน้ำผึ้ง นี่ก็เก็บยังไม่หมด เก็บมาแล้วแต่ข้างหลังก็สวยนะคะ แต่ไม่มีคลิป ไม่มีคลิปบางคนมีคลิป ก็จะมีแต่เรียว ไม่มีคลิปไม่สามารถที่จะเอาเม็ดมันออกได้ <laughs> ไม่มีปัญญาเสร็จนะคะยายก็จะเอาไปต้ม ต้มใส่เกลือนิดหน่อยนะคะชิมตามรสชาติตามที่เราชอบค่ะมองไม่เห็น ต้องได้ใช้ ได้ยืมแว่นของคุณตามาส่องด้วยเสร็จแล้วพอนั่งส่องมันก็เห็น ยายก็ต้องเตะเอาถามว่าทำไมยายไม่ปั่นปั่นไม่ได้นะคะ ถ้าเราปั่นนี่ เม็ดนะคะเท่าที่จะทำได้ บางคนก็หาไม่เจอจริงๆเลยนะคะลองลองว่าสมมุติว่ายัง ทำไปเลยใครๆเขาก็อยากจะทำกัน ถึงดูไม่ได้ก็ดูคือเก่าแหละหาจนเจอนั่นแหละ ทำดีที่สุดกรอกขวดเสร็จก็จะมาแอปอัปเดตให้เพื่อนๆลูกๆน้องๆหลานๆ ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะยายใส่เกลือกับน้ำผึ้งถ้าจะปั่นก็ต้องเอาเม็ดเขาออกก่อนนะคะถ้าไม่เอาเม็ดออกเขาก็จะ ทำให้รสชาติมันเฟื่อนไม่อร่อย พอยายแตะถ้าสุกแล้วเรียกว่ามะม่วงหาว ยายก็จะแตะไปนะคะ ใช้แตะเอา เพราะว่ายายทำไปเลยใครๆเขาก็อยากจะทำกัน ถึงดูไม่ได้ก็ดูคือเก่าแหละหาจนเจอนั่นแหละ ทำดีที่สุดไม่สามารถที่จะเอาเม็ดมันออกได้ <laughs> ไม่มีปัญญานะคะ แต่ไม่มีคลิปเออไม่มีคลิปบางคนมีคลิป ก็จะมีแต่เรียว ไม่มีคลิป อย่าง บางทีเนี่ย คำว่าสมนะคะ ไปอยู่กับนามสกุลก็มีเออ อย่าง บางทีเนี่ย คำว่าสมนะคะ ไปอยู่กับนามสกุลก็มีเออเข้ามาอีก ยายก็จะค่อยๆแตะไปเรื่อยๆนะคะ
รสชาติดีจัง อืม
แล้วก็ มันสุกแล้ว กินแล้วทำให้หลับฝันดีอาจารย์เพิ่นว่า <laughs> ที่แตะข้ามถามว่าทำไมยายแตะข้ามจัง อยากคันลอกชื่อชื่อเพิ่งจะเสร็จ <laughs>
กินแล้วกิน
เพิ่งจะเสร็จไปถ้าจะปั่นก็ต้องเอาเม็ดเขาออกก่อนนะคะ ถ้าไม่เอาเม็ดออกเขาก็จะ ทำให้รสชาติมันเฟื่อนไม่อร่อย พอยายแตะเราหายากแสนยากก็มีแต่โปรไฟล์เด้อพี่น้องจักมันเป็นอหย่าง นางสาวเพิ่นคือรับเขามาเนาะยายว่ามีแต่โปรไฟล์สวยๆสวยด้วยรอบที่สอง ยายก็ไม่โอ้ยหาจนเหนื่อยนะคะแสบตาค่ะ ยายก็ต้องเตะเอาถามว่าทำไมยายไม่ปั่นปั่นไม่ได้นะคะ ถ้าเราปั่นนี่ เม็ดนะคะไปนะคะ แต่ไม่มีคลิปเออไม่มีคลิปบางคนมีคลิป ก็จะมีแต่เรียว ไม่มีคลิปถ้าจะปั่นก็ต้องเอาเม็ดเขาออกก่อนนะคะถ้าไม่เอาเม็ดออกเขาก็จะ ทำให้รสชาติมันเฟื่อนไม่อร่อย พอยายเป็นนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะ เข้ามาอีก ยายก็จะค่อยๆแตะไปเรื่อยๆนะคะ
รสชาติดีจัง อืม
แล้วก็ ที่สี่กับใบที่สาม เหลือใบที่หนึ่งกับใบที่สอง เป็นสีฟ้ามันเสร็จเป็นชื่อที่เขาตั้งมาเนาะเป็นชื่อแต่โบราณถ้าเป็นลูกที่ ยังไม่สุกเขาเรียกว่า มะนาวโห่ ตามองไม่เห็น ต้องได้ใช้ ได้ยืมแว่นของคุณตามาส่องด้วยเสร็จแล้วพอนั่งส่องมันก็เห็น ที่แตะข้ามถามว่าทำไมยายแตะข้ามจัง อยากคันลอกชื่อชื่อเพิ่งจะเสร็จ <laughs> เพิ่งจะเสร็จไปแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ยายใส่น้ำผึ้งนะคะยายไม่ใส่น้ำตาล ทำกินค่ะไม่สามารถที่จะเอาเม็ดมันออกได้ <laughs> ไม่มีปัญญานะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้ยายด้วยนะคะ ที่แตะข้ามถามว่าทำไมยายแตะข้ามจัง อยากคันลอกชื่อชื่อเพิ่งจะเสร็จ <laughs> เพิ่งจะเสร็จไป หายังไงก็ไม่มีพอดึงสมออกมาจากนามสกุลมาใส่ชื่อ หาเจอ <laughs> มันก็เป็นซะแบบนั้นทำให้คนแก่งงนะคะพอยายแตะนี้เสร็จนะคะยายก็จะไปต้มเด้อตอนยายต้มชัดเจนเนาะก็ไม่ชัดเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันลางมากสีฟ้าฟ้ายายมองไม่เห็นแล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ยายใส่น้ำผึ้งนะคะยายไม่ใส่น้ำตาล